เอ็น
แวะมากินก๋วยเตี๋ยว นำเปียกในซอย เอ่อสายในปทุมนะคะ รสชาติดีมาก เกาเหลา เกาเหลาเนื้อรวมกับ เอ่อกะเพรา
เอ็น
เอ็นเปื่อย รสชาติดี อร่อยเลยจ้ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะ ผ้าคีริ้ว ลูกชิ้น เปื่อย ม้าม เป็นแก้ว ชิมดู ชิมน้ำก่อน หอมอร่อย
อืม
ใช้ได้เลยค่ะ ทางโน้นก็จะเป็น กะเพรา เอ็นแก้วเนื้อเปื่อย ผัดกะเพราก็รสชาติดีนะคะ
อร่อย
อร่อยเลยจ้ะ ลองแวะมาชิมดูนะคะ ตอนเย็นเขาก็ขายนะคะ เป็นจะมีแบบพวกหม้อไฟ
เอ็กซ์กินก่อน
ดูแล้วกันค่ะว่าอร่อยไหมอร่อย
เจอ
น้ำยังแทบจะไม่เหลือ แล้วก็ในถุงมีสั่งกลับด้วยนะคะ กะเพราหนึ่งกล่องเกาเหลาหนึ่งถุง ตอนนี้รอไอติมอยู่นะจ๊ะ และแล้วไอติมเราก็มาแล้วจ้ะ สองถ้วย ทั้งหมดก็ราคาสามร้อยสิบบาท อิ่มแบบจุกๆนะจ๊ะ
ใส่ถุงด้วย
มีใส่ถุงด้วยนะคะ อืม อาหารเย็นวันนี้ โอเคจ้ะ เดี๋ยวกินไอติมก่อน